คลิปแชร์ประสบการณ์นะคะ กรุงเทพแล้วก็การอยู่ต่างจังหวัดรถติดไปหมดแล้วมันก็ค่อนข้างวุ่นวายนะ เหมือนถูกสื่อสารด้วยตลอด ไม่ว่าจะมองไปทางไหนคือมันหาธรรมชาติไม่ได้หรือสุขภาพจิตมันแย่มาก
จริงสุ
อยากกินขนมร้านเนี้ยไม่มีมีแต่ที่กรุงเทพบริษัทเยอะงานเยอะเงินเยอะ คนเยอะมันทำให้โอกาสมันเยอะตามไปด้วย เป็นความอบอุ่นที่กรุงเทพมันหายากมากๆ คนนั้นรู้จักคนนี้คนนี้เป็นญาติคนนู้นมันมีความน่ารักบางอย่าง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับ MonaMaison นะคะ คลิปนี้นะคะกลับมากับคลิปแชร์ประสบการณ์นะคะ แต่ว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์เปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างการอยู่กรุงเทพแล้วก็การอยู่ต่างจังหวัดค่ะสำหรับใครที่ไม่รู้นะคะ จริงๆแล้วเราเป็นคนภูเก็ตนะคะ ซึ่งกลับมาอยู่กรุงเทพได้ 2 ปีนะคะ จะบอกว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างแตกต่างกันมากๆเลย แล้วก็จริง ๆ เรารู้สึกว่าในยุคสมัยเนี้ยมันเป็นยุคที่หลายๆ คนทำงานแบบจากที่ไหนก็ได้แล้วอะเป็น digital nomad หรือว่าทำงานแบบไฮบริดทำงานแบบออนไลน์ไปเลยก็ได้ เราว่ามันเป็นอยู่ในยุคที่แบบเรามี location freedom จริงๆเนาะอิสระภาพทางแบบ location เราสามารถแบบอยู่ต่างจังหวัดแต่รับงานได้แบบจากทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ เราก็เลยอยากจะมาลองเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะสำหรับใครที่กำลังแบบ consider ว่าเอ้ยฉันอยากจะแบบไปทำงานต่างจังหวัดดู อยากจะลองย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดอยากรู้ว่าแบบไลฟ์สไตล์เป็นไงมันอยู่ยากไหมหรือว่าความแบบแสงสีมันน้อยขนาดไหนนะคะสำหรับเราเองซึ่งอยู่ต่างจังหวัดแบบมันไม่ได้ต่างจังหวัดมากนะ มันก็เป็นเมืองใหญ่อีกเมืองนึงแหละแต่ว่าไลฟ์สไตล์เราว่าถ้าเทียบจากกรุงเทพมันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างเลยนะคะ ถ้าพูดถึงการอยู่ในภูเก็ตเองเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ best of both world มากๆเลยคือมีสิ่งที่ดีแบบต่างจังหวัดแล้วก็เมืองด้วยกันเนาะใครที่แบบกำลังนึกถึงแบบต่างจังหวัดแบบต่างจังหวัดกันดารมากๆ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ภูเก็ตเป็นนะคะภูเก็ตเนี่ยคือมีหมดทั้งห้าง luxury goods อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นเมืองที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเนาะแล้วก็ยังมีสิ่งที่ดีงามแบบวัฒนธรรมธรรมชาติ มีทั้งภูเขามีทั้งทะเลคือเราว่ามันดีมากๆเลย อย่างแรกนะที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยก็คือเรื่องของธรรมชาตินี่แหละ เรารู้สึกว่าในกรุงเทพอะเวลาเราเข้าเมืองเนี่ยแบบไม่ว่าจะมองไปทางไหนคือมันหาธรรมชาติไม่ได้เลย <laughs> ทุกที่มันเป็นตึกไปหมด มันเป็นป้ายโฆษณาไปหมด มันทำให้เหมือนแบบสมองเราไม่เคยแบบ shutdown ได้เลย เพราะว่าเราถูกเหมือนถูกสื่อสารด้วยตลอดไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาพทางด้านเสียง คนเราอะเนาะเวลาแบบเหมือนนั่งอยู่บนขนส่งสาธารณะ ถ้าเกิดมันมีจออยู่ข้างหน้าเราอะการที่เราจะแบบไม่มองมันอะมันยากมากๆเลย บางทีอะเราอยากจะโฟกัสกับสิ่งตรงหน้าไม่ว่าจะเป็นแบบเราแค่อยากจะมองวิวข้างนอก หรือว่าเราอยากจะอ่านหนังสืออะแต่การที่มันมีจอหรือมีอะไรที่มันขยับอะมันเป็นอะไรที่แบบมันไม่ดีเลยสำหรับเรา เรารู้สึกว่าคนเราควรที่จะมีโอกาสที่จะเลือกว่าเราอยากจะดูอะไรหรือไม่ดูอะไร แต่การที่มันเป็นจอเป็นสื่อเป็นโฆษณาไปซะหมดอะมันทำให้เหมือนเราไม่มี option นั้นแม้แต่ว่าเราจะเลือกที่เราจะดูอะไรหรือเราจะคิดอะไรอะมันคือถูกยัดเยียดไปหมดเลยในกรุงเทพเนาะแต่ว่าถ้าเกิดออกมาแบบนอกเมืองนิดนึงในโซนแบบอะฝั่งธนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันจะดีขึ้นหน่อยในเชิงว่าแบบมันจะไม่ได้มีสื่อเยอะขนาดเท่าแบบในเมืองที่เป็นแบบเมืองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรานึกภาพแบบเมืองอย่างเมลเบิร์นหรือปารีสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะยังมีเหมือนป้ายโฆษณานะแต่ว่าถ้าใน โบกี้รถไฟจริงๆอ่ะมันจะไม่มีจอไม่มีอะไรแบบนี้เลยเรารู้สึกว่าในเมืองที่เป็นเมืองหลวงแบบนั้นอ่ะเขายังไม่ต้องรู้สึกว่าจะต้องยัดเยียดให้เราดูโฆษณาขนาดนั้นเลยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างก็ได้คือแบบว่าคนในกรุงเทพควรที่จะมีทางเลือกมากกว่านี้ว่าเราจะดูอะไรหรือไม่ดูอะไรนะคะข้อ2นะคะก็คือในเมืองเรารู้สึกว่าคนเยอะไปหมดรถติดไปหมดแล้วมันก็ค่อนข้างวุ่นวายนะเราว่าอาจมันด้วยแบบ population density ด้วยคือความหนาแน่นของประชากรในกรุงเทพเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่นมากๆคือคนอยู่เยอะคนทำงานในเมืองเยอะนะคะภูเก็ตเองจริงๆก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ดีขึ้นในเชิงว่าแบบหลายอย่างมันค่อนข้างที่จะกระจายตัวแบบว่ามันจะมีเมืองที่เป็นเมืองเก่าที่เป็นในเมืองจริงๆเนาะก็จะมีแบบธุรกิจนู่นนี่นั่นเยอะอยู่เยอะนะคะแต่ว่าก็จะมีโซนที่เป็นแบบ tourist area อื่นๆที่ออกนอกเมืองออกไปที่จะกระจายไม่ว่าจะเป็นทั้งโรงแรมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ได้แบบทุกอย่างไม่ได้แบบอยู่กระจุกในเมืองขนาดนั้นด้วยรถติดก็มีบ้างแต่ว่าแบบในกรุงเทพคือถ้า rush hour ก็คือแบบเสียเวลากับการขับรถไปเลยแบบ2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยบางทีรถไม่ขยับเลยมันทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆสุขภาพจิตมันแย่มากสำหรับคนที่อยู่ในเมืองแล้วรถติดขนาดนั้นสำหรับเราเองเรารู้สึกว่ามันกระทบมากๆกับสุขภาพจิตของเราวันที่เราจะต้องขับรถแล้วเจอรถติดแบบหนักๆสำหรับใครที่ต้องทำงานขาไปขากลับแบบทุกๆวันอย่างนั้นนะเราว่าอยู่ในภาวะเครียดได้มันไม่ดีอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือความวุ่นวายด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบสถานที่ที่เราไปสมมติว่าถ้าเราทำงานในเมืองแล้วเราจะต้องแบบกินข้าวในห้างใช้ชีวิตในห้างทำธุระในห้างมันคือแบบโหคนเยอะมากๆเลยแล้วรู้สึกว่าแบบมันทำให้ความสงบหายากมากๆเลยในเมืองเนาะภูเก็ตเองหรือว่าต่างจังหวัดเรารู้สึกว่าความสงบมันหาง่ายมากกว่าอย่างเราเพิ่งไปเชียงรายมาเชียงรายเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองรองนะคะก็จะเงียบกว่าภูเก็ตไปอีกซึ่งเรารู้สึกว่าแบบจริงๆมันหาความสงบได้ง่ายมากๆคือแค่ขับรถออกมานิดเดียวคือแบบสงบแล้วแม้แต่ในเมืองเองก็ไม่ได้วุ่นวายขนาดนั้นคนก็ไม่ได้เยอะมากเหมือนอย่างเชียงรายเองก็จะมีเป็นแบบเวของเกษตรซึ่งมันมีเสน่ห์ของมันในแบบนึงในการที่แบบว่าจะใช้ชีวิตในการทำทุกอย่างด้วยมือยังอยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นวิถีชีวิตที่มันทำให้จิตใจสงบได้มากกว่า lead มาสู่ข้อที่3เลยก็คือกรุงเทพเป็นเมืองที่วุ่นวายก็จริงแต่โอกาสเยอะกว่าเราว่าจริงๆโอกาสเนี่ยมันมาพร้อมกับคนมาพร้อมกับเงินมาพร้อมกับบริษัทต่างๆเรารู้อยู่แล้วแหละว่าความเจริญของเมืองไทยมันก็กระจุกอยู่ที่กรุงเทพค่อนข้างเยอะบริษัทเยอะงานเยอะเงินเยอะคนเยอะมันทำให้โอกาสมันเยอะตามไปด้วยอย่างเราเองที่เพิ่งมาเริ่มงานในแบบวงการแบบ KOL Influencer Media อะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าโอกาสเยอะจริงๆไม่ว่าจะเป็นในเชิงว่าเฮ้ยเราจะได้ไปออกงานไป network ไปเจอคนใหม่ๆเรารู้สึกว่าในกรุงเทพเราถ้าเราเอาตัวเองออกไปอ่ะมันสามารถเจอโอกาสได้เยอะมากๆในทุกๆวันแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยแม้แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเองอ่ะถามว่าโอกาสมีไหมมีเหมือนกันแต่มันอาจจะไม่ได้เป็น way แบบว่าเราออกไปเจอมันอาจจะต้องขวนขวายโอกาสนั้นออนไลน์หรือว่า ผ่านคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่เรารู้สึกว่ากรุงเทพอะด้วยจำนวนคนมันทำให้จำนวนของโอกาสมันก็เยอะไปด้วยสำหรับใครที่มีเป้าหมายชัดเจนวางแผนว่าอยากจะไต่เต้าในเรื่อง career path การงานแล้วมี goal เรารู้สึกว่ามันทำให้เราสามารถวิ่งไปสู่เป้าหมายเราได้เร็วมากๆเลย ข้อที่ 4 นะคะก็คือค่าครองชีพสูงมากในกรุงเทพจะบอกว่าออกจากบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องการเดินทางค่ากินอะไรอย่างเงี้ยยิ่งในตัวเมืองคือยิ่งสูงมากๆแต่ว่าถ้าออกมาก็คือดีขึ้นหน่อยตามลำดับเนาะแต่ว่าเรารู้สึกว่าด้วยความที่ค่าครองชีพสูงมันทำให้มีความกดดันทางด้านการเงินเยอะมากๆเลยสำหรับคนที่อยู่ในเมืองเอาจริงๆสำหรับ คนที่เป็นคนต่างจังหวัดที่ย้ายมาอยู่กรุงเทพหลายๆคนก็คือต้องส่งเงินกลับบ้านด้วยอันนี้ยิ่งกดดันหนักเข้าไปอีกเนาะแต่ว่าสำหรับใครที่มีแค่ตัวฉันเองอันนี้เราว่ามันก็เป็นความกดดันส่วนตัวแหละว่าเราอยากที่จะใช้ไลฟ์สไตล์แบบไหนแล้วไลฟ์สไตล์แบบนี้ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วเราจะมีเงินเก็บเท่าไหร่แล้วว่ามันมีความกดดันสูงสำหรับคนกรุงเทพที่จะต้องหาเงินเพื่อมาใช้ชีวิตในแต่ละเดือนให้มันแบบเป็นในแบบที่เราต้องการเนาะอย่างแรกเลยก็คือต้องมีแบบ minimum standard มี standard ที่แบบโอเคแบบนี้แหละก็คือแบบอยู่รอดแล้วก็ถ้าเราอยากจะอยู่ดีกว่านั้นมันก็ต้องยิ่งขึ้นกว่านั้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเรารู้สึกว่าเป็นเหตุผลที่คนกรุงเทพทำงานกันหนักทำงานกันเยอะมากๆคนส่วนมากไม่ทำงาน5วันคนกรุงเทพส่วนมากทำงาน6วัน7วันทั้งนั้นเลยที่เรารู้จักนะในต่างจังหวัดมันก็มีความกดดันในเรื่องของเงินแหละมันเป็นทุกที่เนาะแต่ว่าอาจจะน้อยกว่ากรุงเทพเพราะว่าค่าครองชีพมันอาจจะต่ำกว่าแล้วก็ทุกอย่างมันเหมือนหาได้ง่ายกว่าของกินอร่อยอร่อยเรารู้สึกว่ามันง่ายกว่ามันถูกกว่าด้วยความที่สังคมมันอาจจะแบบเล็กกว่าแล้วก็ option ในการเลือกกินเลือกใช้มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากรุงเทพเพราะว่ากรุงเทพจะหาอะไรมันหาได้หมดมันหาได้เร็วมันซื้อได้ตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ของต่างจังหวัดบางทีแบบอยากกินขนมร้านเนี้ยไม่มีมีแต่ที่กรุงเทพฉะนั้นก็คือแบบต้องอดใจไว้ก่อนหรือฉันต้องหาอย่างอื่นมาทดแทนซึ่งราคามันอาจจะไม่แพงเท่าอะไรเงี้ยบางทีมันก็เป็นเสน่ห์ของการแบบต้องรอเหมือนกันนะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง way ที่ทำให้คนอาจจะเก็บเงินได้เยอะกว่าในต่างจังหวัดแล้วก็จริงๆเราว่าในเรื่องของโอกาสทางด้านการงานหลายๆคนอาจจะลืมนึกไปว่าจริงๆแล้วอย่างเมืองท่องเที่ยวอ่ะมันมี season เหมือนกันในการหาเงินมันจะมีแบบ low season high season บางคนเนี่ยทำงานในกรุงเทพแต่ว่า high season ปุ๊บไปต่างจังหวัดไปในเมืองท่องเที่ยวเพื่อทำงานกอบโกยรายได้ให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าบางทีในช่วง high season นักท่องเที่ยวจะเยอะแขกจะเยอะลูกค้าจะเยอะแต่คนทำงานมีเท่าเดิมฉะนั้นอ่ะเขาก็จะมีโอกาสในการแบบเพิ่มเงินเดือนให้มากขึ้นเพื่อดึงดูดคนทำงานที่เขาต้องการฉะนั้นอาจจะเป็นโอกาสของคนที่แบบมี skill เนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ hospitality เรื่องแบบการบริการภาษา จริงๆ ถ้าเกิดวางแผนดีๆ สามารถหารายได้เป็นแบบ seasonal ได้ดีมากๆนะคะ ก็ลองหาข้อมูลกันดูเนาะตามเมืองท่องเที่ยวต่างๆ แล้วว่าทั้งเงินเดือน commission service charge จะสามารถแบบ set up ทุกคนให้มีการเงินที่มั่นคงได้เลยนะ ถ้าเกิดแบบวางแผนดีๆ แล้วก็มีความสามารถที่เป็นที่ต้องการของตลาดจริงๆ ข้อต่อมานะคะก็คือ sense of community จะบอกว่าข้อนี้มันตลกมากสำหรับเราในต่างจังหวัดหลายๆ จังหวัดเนาะคนก็จะค่อนข้างที่จะแบบเป็นกลุ่มก้อน แล้วก็คนนั้นรู้จักคนนี้คนนี้เป็นญาติคนนู้นคนนู้นเป็นลูกสะใภ้บ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมันมีความน่ารักบางอย่าง แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบในกรุงเทพมันก็อาจจะมีแหละแต่มันคนละสเกลเลยคือ คนนั้นเรียนกับคนนั้นอันนั้นมันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบอันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบที่เราแบบรู้สึกเองตอนที่เราเพิ่งย้ายมากรุงเทพก็คือแบบการที่เราไปกินกาแฟร้านที่ใกล้บ้านเราแล้วเราไปแบบ 3-4 ครั้งแล้วเขายังจำเราไม่ได้ เรารู้สึกว่าเราเจ็บปวดนิดนึงว่าแบบฮะฉันมาแบบหลายครั้งแล้วนะยังจำฉันไม่ได้อีกเหรอแต่ว่าถ้าเกิดเราไปที่ต่างจังหวัดอะเราไปครั้งที่2คือเขาจำเราได้แล้วเขาจำได้ว่าเราขับรถอะไร มันเป็นมีอะ sense ของ community สูงมากๆ คือแบบไปกินข้าวไปกินก๋วยเตี๋ยวในเมืองก็จะเจอคนรู้จักคนนั้นลุงคนนี้ ญาติคนนั้นเพื่อนคนนี้ก็คือสวัสดีกันรอบร้านอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นความน่ารักเป็นความอบอุ่น ที่กรุงเทพมันหายากมากๆเลยเนาะหรือว่าใครรู้สึกว่ามันไม่จริง คนกรุงเทพที่รู้สึกว่าฉันก็มี sense of community แบบนี้เหมือนกัน แต่เธออาจจะไม่ได้รู้สึกเพราะว่าเธอไม่ได้อยู่กรุงเทพอะไรเงี้ย ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับข้อแตกต่างที่เรารู้สึกระหว่างการอยู่กรุงเทพกับภูเก็ต คือเอาจริงๆถามว่าชอบการอยู่ต่างจังหวัดมากกว่าไหม เอาจริงๆส่วนตัวชอบอยู่ต่างจังหวัดมากกว่า แล้วก็คิดว่าในอนาคตก็อยากจะปูชีวิตไปในทิศทางนั้น เคยฟังคอนเทนต์ของคุณ CK Fastwork เนาะที่เขาพูดถึง Gig Economy ว่าแบบจริงๆแล้วตอนนี้งานสามารถทำได้ทุกที่แล้วต่อไปอ่ะทุกคนก็จะเริ่มย้ายกลับบ้านตัวเอง แทนที่จะมาอยู่กระจุกที่กรุงเทพเนี่ยแหละมันเป็นข้อดีของอินเทอร์เน็ต มันเป็นข้อดีของการทำงานออนไลน์ที่เราจะอยู่ที่ไหนก็ได้ จะใช้ชีวิตแบบที่เราต้องการ แต่ว่าเรายังสามารถรับงานทำงานในแบบที่เราอยากทำได้อยู่ แต่เราทำจากที่ไหนก็ได้ คือมันดีมากจริงๆเนาะก็หวังว่าในอนาคตเราก็จะมีโอกาสแบบนั้นนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนที่อยากจะใช้ชีวิตแบบไม่วุ่นวายอยากจะใช้ชีวิตต่างจังหวัดนะคะ ลองวางแผนดู ลองเก็บสิ่งที่ฟังในคลิปนี้ไปใช้กันดูนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ช่องเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ